ดูสถานการณ์การ ผลิตนะครับผลผลิตของการตลาดไม้ผลนะครับลิ้นจี่ลำไยภาคเหนือในปีนี้นะครับกับท่านพัชรารัตน์ลิ้มศิริกุลผู้อำนวยการศูนย์สารสนเทศการเกษตรสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะ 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 ค่ะท่านคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
คุณทรงพล คุณสันพรค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะเสียงสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ได้มีการพยากรณ์ผลผลิตของไม้ผลภาคเหนือออกมานะคะในปีนี้เนี่ยภาพรวมของลำไยปีนี้เนี่ยให้ผลผลิตอะไรยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะ ก็ได้ร่วมกับคณะทำงานย่อยเพื่อพัฒนาระบบข้อมูลและโลจิสติกส์ภาคเหนือนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่ภายใต้คณะกรรมการพัฒนาและบริหารจัดการผลไม้หรือที่เราเรียกว่า Fruit Board นะคะ
ครับ
ค่ะ
โดยได้ คาดการผลผลิตลำไยนะคะ 8 จังหวัดภาคเหนือนะคะ ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก แพร่ น่านนะคะ ซึ่งมีผลผลิตนะคะ ประมาณ66%ของผลผลิตรวมทั้งประเทศนะคะ ซึ่งในปีนี้นะคะ 8 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยค่ะ จะมีผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 1.03 ล้านตันค่ะ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งมีทิศทางเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะ ที่มีผลผลิตอยู่ที่ 1.02 ล้านตันนะคะ โดยเพิ่มขึ้นมานะคะ ประมาณ 5,300 กว่าตันค่ะ หรือร้อยละ 0.52 นะคะ ซึ่งผลผลิตลำไยเนี่ยเราจะเห็นว่าผลผลิตเนี่ยมีตลอดทั้งปีนะคะ
ครับ
ซึ่งเราจะแบ่งเป็นในฤดูกับนอกฤดูนะคะ ซึ่งในฤดูเนี่ยก็จะอยู่ในช่วงมิถุนากรกฎาสิงหากันยานะคะ มีปริมาณอยู่ที่ประมาณ 700,000 ตันค่ะนะคะซึ่งในฤดูเนี่ย
ค่ะ
700,000 ตันตรงนี้จะลดลงจากปีที่แล้วนะคะ ประมาณร้อยละ 5.2 นะคะ ในขณะที่ผลผลิตนอกฤดูนะคะ ซึ่งจะอยู่ในช่วงต้นปีและก็ปลายปีนะคะ มีผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 329,000 ตันนะคะตรงนี้มีทิศทางเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะคะร้อยละ
ครับ
15 ค่ะ
ครับ
สำหรับ จังหวัดที่เป็นแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดนะคะ
อ่า
ก็ได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะมีผลผลิตรวมนะคะ
ครับ
อยู่ที่ประมาณ 449,000 ตันนะคะ เกือบ 450,000 ตันนะคะ
ครับ
มีทิศทางนะคะ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นนะคะ จากปีที่แล้วเนี่ยประมาณอยู่ที่ 10,700 กว่าตันนะคะ โดยเป็นผลผลิตในฤดูเนี่ยร้อยละ 60 ค่ะ
ครับ
จังหวัดรองลงมาก็จะเป็นจังหวัดลำพูนแล้วก็จังหวัดเชียงรายค่ะ
ครับ
อืม
นี่คือผลผลิตทางการเกษตรนะฮะลำไยกับลิ้นจี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่ อันนี้เฉพาะลำไย
เมื่อกี้ลำไย
เฉพาะลำไยใช่ไหม
ค่ะนะคะ
ค่ะ
ฮะแล้วลิ้นจี่ล่ะครับ
ค่ะเฉพาะลำไย ค่ะ ถ้าเป็นลิ้นจี่นะคะ ลิ้นจี่ ในจังหวัดภาคเหนือนะคะ จะมีแหล่งผลิตสำคัญนะคะ 4 จังหวัดภาคเหนือนะคะ
ครับ อ๋อ
ก็จะได้แก่เชียงรายพะเยา
ครับ
เชียงใหม่ และก็น่านนะคะ ซึ่งผลผลิตปีเนี่ย ซึ่งใน 4 จังหวัดนี้นะคะ ผลผลิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 86 นะคะของผลผลิตรวมทั้งประเทศ
อ่า ครับ
แล้วก็ใน 4 จังหวัดภาคเหนือเนี่ยนะคะ จะมีผลผลิตอยู่ที่ประมาณ 34,600 กว่าตันนะคะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะคะทิศทางเนี่ยลดลงจากปีที่แล้วนะคะประมาณ
อืม
5,300 กว่าตันค่ะนะคะก็เนื่องจากในเรื่องของสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะคะในเรื่องของความ
ครับ
ค่ะ
หนาวเย็นที่แบบสั้นๆประมาณอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็เลยทำให้การออกดอกเนี่ยน้อยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือลิ้นจี่เนี่ยเป็น ไม้ผลที่ดูแลยากนะคะตรงนี้แล้วก็ผลตอบแทนเนี่ยก็ไม่จูงใจอะค่ะก็เลยทำให้ในเรื่องของการดูแลเนี่ยอาจจะลดลงไปนะคะตรงนี้ก็เลยส่งผลให้การออกดอกติดผลของลิ้นจี่ปีนี้มีทิศทางลดลงจากปีที่แล้วค่ะ
อืม อืม ครับสรุปภาพรวมแล้วลิ้นจี่มีปริมาณลดลงแต่ลำไยมีปริมาณมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ค่ะลำไยมีปริมาณมากขึ้นลิ้นจี่ลดลงค่ะค่ะ
อ๋อ อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับทำไมลำไยเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ลำไยที่เพิ่มมากขึ้นนะคะก็เนื่องจาก ก็อย่างที่บอกนะคะว่าลำไยนะคะถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแต่ในฤดูเนี่ยลดลงแล้วก็นอกฤดูเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าเรากระทรวงเกษตรนะคะมีการส่งเสริมนะคะให้เกษตรกรนะคะมีการแบบว่าทำลำไยนอกฤดูนะคะ
อืม ครับ
อืม
เพื่อให้แบบว่าผลผลิตเนี่ยกระจายตัวนะคะแล้วก็ไม่กระจุกตัวอยู่ในช่วงฤดูนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะแล้วก็เกษตรกรเนี่ยก็มีการดูแลดีนะคะ ในเรื่องของการออกดอกติดผลปีนี้ก็จะมากกว่าปีที่แล้วค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับผลผลิตล่ะคะทั้งสองอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นลิ้นจี่ไม่ว่าจะเป็นลำไยเนี่ยจะมีผลผลิตออกมาสู่ตลาดในช่วงไหนคะ
ค่ะก็อย่างขอเริ่มที่ลำไยก่อนนะคะอย่าง
ครับ
ค่ะ
ลำไยนะคะอย่างที่ทราบกันนะคะจะมีผลผลิตทั้งปีแต่เราจะแบ่งเป็น ผลผลิตลำไยในฤดูเนี่ยก็คือในช่วงมิถุนากรกฎาสิงหากันยานะคะใน
ครับ
ค่ะ
4เดือนนี้นะคะจะมีผลผลิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ68%นะคะซึ่งผลผลิตตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
700,000 ตันนะคะสำหรับนอกฤดูนะคะซึ่งก็จะมีในช่วงต้นปีกับในช่วงปลายปีเนี่ยนะคะซึ่งผลผลิตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 329,000 ตันซึ่งในช่วงต้นปีของลำไยเนี่ยค่ะซึ่งอยู่ที่ประมาณ 166,000 ตันเนี่ยได้ออกไปแล้วนะคะตรงนี้นะคะก็จะเหลือปลายปีเนี่ยประมาณ15%
ค่ะ
หรือประมาณ 160,000 ตันนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ถ้ากลับมาดูลำไยในฤดูนะคะลำไยในฤดูเนี่ยจะออกมากนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหาและกันยาค่ะโดยออกมากที่สุดก็คือในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะอยู่ที่ประมาณ 380,000 ตันค่ะตรง
ครับ
ค่ะ
นี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
คราวนี้ลิ้นจี่นะคะ
ใช่ค่ะลิ้นจี่
สำหรับลิ้นจี่นะคะลิ้นจี่เนี่ยผลผลิตนะคะจะออกนะคะในช่วงประมาณ เมษาเดือนนี้ก็เริ่มออกแล้วนะคะ
ครับ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาค่ะนะคะตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งจะออกมากสุดเนี่ยก็คือในเดือนพฤษภาคมนะคะประมาณ 19,000 กว่าตันค่ะ
ครับ
รองลงมาก็คือเดือนมิถุนายนประมาณ 13,000 กว่าตันซึ่งใน2เดือนนี้ก็ผลผลิตลิ้นจี่ของ4จังหวัดภาคเหนือเนี่ยนะคะก็จะออกประมาณ ร้อยละ96ก็เรียกว่าเกือบเต็ม 100% นะคะออกใน2เดือนนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปตลาดตอนนี้เนี่ยจะเห็นลิ้นจี่ออกมาวางขายแล้วนะครับข้างบ้านผมเนี่ยเขาเอาลิ้นจี่มาให้แล้วนะฮะตอนนี้ก็จะเห็นลิ้นจี่แล้วแต่
อืม
<laughs>
ลำไยยังไม่เห็นนะฮะลำไยน่าจะมาช่วงเดือน
ค่ะ
มิถุนาเนาะพฤษภามิถุนาช่วงนั้นนะครับที่เป็นการออกสู่ตลาดของลำไยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ค่ะ
มีข้อกังวลสักนิดหนึ่งฮะผลิตภัณฑ์บางตัวเนี่ยผลไม้บางชนิดเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผลิตออกมาเยอะใช่ไหมฮะอย่างลำไยเนี่ยออกมาเยอะเยอะเนี่ยมีปัญหาเรื่องราคาไหมเวลาผลผลิตมันล้นตลาดทีไรเนี่ยราคาตกเนี่ยเกษตรกรเดือดร้อนทุกทีทำยังไงดีครับเนี่ย
ค่ะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าเนี่ยสำหรับลำไยนะคะที่บอกนะคะผลผลิตเนี่ยจะมีการกระจายตัวทั้งปีนะคะแต่ใน
ครับ
ค่ะ
ช่วงในฤดูเนี่ยที่จะออกมากก็คือในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยาเนี่ยนะคะคือต้องบอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะก็มีการเตรียมนะคะในเรื่องของการรับมือในช่วงของผลผลิตกระจุกตัวอย่างเช่นปีนี้จะเห็นว่าผลผลิตในฤดูปีนี้ก็จะลดลงเพราะว่าเราส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยไปผลิต ลำไยในช่วงนอกฤดูไม่ว่าจะเป็นในช่วงต้นปีหรือว่าปลายปีนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้แล้วก็รวมทั้งเนี่ยเรามีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะเข้ามาในเรื่องของ
ครับ
การวางแผนในเรื่องของการรองรับในเรื่องของผลผลิตลำไยในช่วงกระจุกตัวนะคะภายใต้การบริหารจัดการของฟุตบอร์ดตรงนี้นะคะ
อืม ครับ
อย่างกระทรวงเกษตรนะคะเราส่งเสริมในเรื่องของการผลิตลำไยคุณภาพนะคะในเรื่องของการออกใบรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือว่า Good Agricultural Practice GAP ตรงนี้นะคะ
อืมค่ะ
ครับ
สำหรับในเรื่องของการส่งออกนะคะ สำหรับกระทรวงมหาดไทยนะคะในแต่ละจังหวัดผู้ว่าแต่ละจังหวัดนะคะก็จะมีในเรื่องของการบริหารจัดการกระจายผลผลิตภายในจังหวัด สำหรับกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ช่วยบริหารจัดการในเรื่องของการกระจายผลผลิตเหมือนกันนะคะในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นตลาดออนไลน์ตลาดออฟไลน์นะคะ
ครับ อืม อืม
รวมถึงในเรื่องของการส่งออกไปต่างประเทศด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ซึ่งในเรื่องของการเตรียมการตรงนี้แล้วก็ในช่วงที่แบบว่าผลผลิตเยอะเนี่ยค่ะเราก็จะมีการรายงานผลนะคะเป็นระยะระยะให้กับคณะ ฟุตบอร์ดตรงนี้นะคะเพื่อที่ว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะได้มีการที่จะแบบแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีนะคะตรงนี้นะคะ
อืม
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้นะคะในเรื่องของลิ้นจี่เนี่ยเนื่องจากว่าผลผลิตลิ้นจี่นะคะมีอยู่ที่ประมาณ
ครับ
34,000 ตันนะคะซึ่งตรงนี้มันจะสอดคล้องกับความต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ได้ร่วมมือกันนะคะส่งเสริมเกษตรกรผลิตลิ้นจี่คุณภาพแล้วก็ในช่วงที่ผลผลิตเยอะเนี่ยก็จะมีการช่วยในเรื่องของการกระจายผลผลิตลิ้นจี่สู่
ครับ
ผู้บริโภคในช่องทางต่างๆด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรื่องส่งออกเนี่ยเคยจำได้นะฮะปีสองปีที่แล้วเนี่ยที่เราส่งลำไยออกไปที่อินโดนีเซียแล้วปรากฏว่าอินโดนีเซียมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยเขางดนำเข้า ลำไยจากไทยตอนนั้นราคาก็ตกฮวบฮาบเลยก็เลยรณรงค์ส่งเสริมให้คนกินลำไยกันปีนี้เนี่ยถ้าเกิด มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นหรือว่ามันมีเหตุการณ์พลิกผันตรงนี้มีแนวทางที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้กันยังไงบ้างครับ
ค่ะก็กระทรวงเกษตรนะคะเรามีเรียกว่าคณะกรรมการก็คือฟุตบอร์ดตรงนี้นะคะใน
ครับ อืม
ค่ะ
การที่จะรองรับปัญหาและเราก็มีทูตเกษตร
อืม
ที่อยู่ในประเทศต่างๆซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าจะ
ครับ
มีปัญหาแบบเหมือนอย่างปีนั้นนะคะเราก็จะมีเตรียมในเรื่องของเตรียมการรองรับนะคะตรงนี้นะคะ
ครับ อ่า ครับ
ค่ะก็คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนอย่างปีที่ เมื่อกี้นี้ที่กล่าวนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับซึ่งมันเป็นปัญหาที่ไม่ได้เกิด
ค่ะ
ค่ะ
บ่อยๆนะแต่ว่ามันต้องเป็นวิกฤตการณ์แล้วก็ต้องถึงเวลาจริงๆนะฮะแต่คิดว่าปีนี้เนี่ยก็คงไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับสุดท้ายครับเชิญชวนผู้บริโภคช่วยพี่น้องเกษตรกรนะครับบริโภคผลไม้ไทยนะครับ
แล้ว ค่ะ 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 ค่ะก็ดิฉันก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะร่วมอุดหนุนผลไม้ไทยตามฤดูกาลจากเกษตรกรชาวสวนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งลำไยและก็ลิ้นจี่นะคะผ่านช่องทางต่างๆนะคะที่หลากหลายตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์นะคะหรือว่าออฟไลน์นะคะเพื่อกระตุ้นการบริโภคในประเทศนะคะรวมทั้งเราก็มีในเรื่องของไปรษณีย์นะคะที่บริการจัดส่งถึงบ้านนะคะเพิ่มความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้ก็อยากเชิญชวนนะคะให้อุดหนุนผลไม้ไทยอะค่ะนะคะตรงนี้นะคะนอกจากจะได้
ครับ ครับ
ประโยชน์นะคะในการบริโภคผลไม้ที่ออกตามฤดูกาลแล้วนะคะแล้วก็เป็นต้องบอกเลยว่าเป็นทั้งลิ้นจี่และลำไยเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีคุณภาพนะคะตรงนี้แล้วก็ราคาสมเหตุสมผลนะคะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณท่านผอมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ